ชาวจีนสองรายส่ง iPhone ของปลอม ห้าพัน เครื่องไปให้ Apple ซ่อมเพื่อให้ได้ของแท้กลับมา Apple ปรับเปลี่ยนฝ่ายบริหารหลังคนดูแล AirPods และ HomePod ลงจากตำแหน่ง หรือ Apple สั่งเดินหน้าพัฒนาแหวนอัจฉริยะเก็บข้อมูลสุขภาพ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ชาวจีนสองรายส่ง iPhone ของปลอม ห้าพัน เครื่องไปให้ Apple ซ่อม เพื่อให้ได้ของแท้กลับมา สุดท้ายอาจติดคุกนาน ยี่สิบ ปี ฮาโอเชียนซันและเพงเฟเอเก้ชาวจีนที่อาศัยอยู่ในรัฐเมริแลนด์ ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฉ้อโกง Apple ผ่านทางไปรษณีย์หลังรวมกันวางแผนส่ง iPhone ของปลอมไปให้ Apple ซ่อมแซมเพื่อให้ได้ iPhone ของแท้กลับมา ชาวจีนทั้งสองรายพบว่ามีการทำความผิดดังกล่าวในระหว่างเดือนพฤษภาคม สองพันสิบเจ็ด ถึงกันยายน สองพันสิบเก้า รวมแล้วส่ง iPhone ของปลอมให้ Apple ซ่อมแซมมากถึง ห้าพัน เครื่อง ซันและเอเก้ได้รับ iPhone ของปลอมมาจากฮ่องกง โดย iPhone ของปลอมยังถูกปลอมแปลงหมายเลข serial และเลข อี เอ็ม ไอ เพื่อส่งไปยังร้านค้าปลีกของ Apple รวมถึงผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาตจาก Apple อย่างไรก็ตามทั้งคู่ถูกจับกุมได้ในที่สุด และถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฉ้อโกง และสมรู้ร่วมคิดในการฉ้อโกงทางไปรษณีย์ ซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุด ยี่สิบ ปี แต่จะมีการพิจารณาคดีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ที่มา แม็กลูเมอร์ Apple ปรับเปลี่ยนฝ่ายบริหารหลังคนดูแล AirPods และ HomePod ลงจากตำแหน่ง มีรายงานเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนในฝ่ายบริหารของ Apple อีกครั้ง โดยมาร์คกอแมนแห่ง Bloomberg คนเดิม อ้างแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องระบุว่า แกรี่ กิฟต์รองประธานฝ่ายที่ดูแลสินค้า Audio ได้ลงจากตำแหน่ง แล้วแต่งตั้งรูชีเดเวมาเป็นหัวหน้าฝ่ายคนใหม่แทน โดยทีมนี้มีนักพัฒนาประมาณ สามร้อย คน ความรับผิดชอบของทีม Audio นี้ นอกจากสินค้าอย่าง AirPods และ HomePod ยังดูแลส่วนการพัฒนาเทคโนโลยี Spatial Audio ที่ใช้ในหลายผลิตภัณฑ์ของ Apple รวมถึง Vision Pro ด้วย ทั้งนี้ แกรี่ กิฟต์ยังไม่ได้ลาออกจาก Apple แต่ย้ายมาขึ้นตรงกับ แมตต์ คอสเตโล ที่ดูแลสินค้าการออกแบบสินค้า Beats และ HomePod ในตำแหน่งที่ปรึกษาทีม Audio เพื่อเตรียมเกษียณจากบริษัทในอนาคต การเปลี่ยนแปลงนี้มีประเด็นสำคัญเนื่องจาก กิฟต์มีบทบาทสำคัญในการพัฒนา HomePod ส่วน สอง ปีที่ผ่านมา หน้าที่หลักเขาคือการปรับปรุงรายสินค้ากลุ่ม AirPods ทั้งหมด ตามที่มีข่าวลือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดสินค้าใหม่ทั้งหมดในปีนี้ ที่มา Bloomberg หรือ Apple สั่งเดินหน้าพัฒนาแหวนอัจฉริยะเก็บข้อมูลสุขภาพเพื่อแข่งขันกับ Galaxy Ring ข้อมูลนี้มาจากสื่อ Electronic Times ของเกาหลีใต้ ระบุว่า Apple ได้สั่งเร่งพัฒนาแหวนอัจฉริยะ หรือ Smart Ring ที่สามารถเก็บข้อมูลสุขภาพได้จากการสวมใส่ที่นิ้ว ซึ่งสาเหตุหนึ่งก็มาจากที่ Samsung เปิดตัว Samsung Galaxy Ring แต่ยังไม่ได้ให้รายละเอียดใดๆในงาน Galaxy Unpacked เมื่อเดือนที่แล้ว รายงานบอกว่า Apple ได้สั่งจับตาดูแนวโน้มตลาดแหวนอัจฉริยะนี้อย่างใกล้ชิด ว่าสินค้านี้จะได้รับความนิยมหรือไม่ โดยมองว่าแหวนเป็นอุปกรณ์สวมใส่ตรวจจับสุขภาพ ที่สามารถเป็นทางเลือกหรือทดแทนได้ แทนการใส่สมาร์ทวอทช์เดิม โดยเฉพาะการใส่ขณะนอนหลับที่หลายคนไม่ชินหากต้องใส่นาฬิกา ทั้งนี้ Apple ได้ทดสอบออกแบบอุปกรณ์สวมใส่เพื่อสุขภาพในหลายรูปแบบ และจดสิทธิบัตรไว้ในหลายรายการ ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นอุปกรณ์สวมใส่ที่นิ้วนั่นเอง ที่มา MacRumors ลือ iPhone 16 Pro มี สอง สีชื่อใหม่ Desert Yellow กับ Cement Grey แม้จะเพิ่งกุมภาพันธ์แต่ข่าวลือ iPhone รุ่นใหม่ของปีนี้ก็มากันเรื่อยๆ ข้อมูลนี้มาจากผู้ใช้งาน X บัญชี Majin Bu คนเดิมกับที่ให้ข้อมูลกล้องหลังเรียงแนวตั้งก่อนหน้านี้ คราวนี้เขาพูดถึงตัวเลือกสี iPhone 16 Pro โดยอ้างแหล่งข้อมูลที่มี เขาบอกว่ามี สอง สีชื่อใหม่ที่จะมีให้เลือกใน iPhone 16 Pro คือ Desert Yellow หรืออาจใช้คำว่า Desert Titanium และ Cement Grey อาจใช้คำว่า Titanium Grey โดย Desert Yellow จะคล้ายสีทองใน iPhone สิบสี่ Pro แต่สีเข้มชัดขึ้น ส่วน Cement Grey เป็นโทนสีเทาคล้ายใน iPhone หก ทั้งนี้ iPhone 15 Pro ซึ่งเป็นรุ่นแรกที่ใช้ตัวเครื่องไทเทเนียม มีตัวเลือกทั้งหมด สี่ สีคือ ไทเทเนียมดำ ขาว น้ำเงิน และธรรมชาติ ตัวเลือกสีใน iPhone 16 Pro ซึ่ง Majin Bu ก็บอกว่าเขาได้ข้อมูลสีอื่นมาด้วย แต่ยังไม่ชัดเจนจึงเลือกไม่เผยแพร่ตอนนี้ และเขาย้ำว่าทั้งหมดเป็นข่าวลือจึงอาจไม่ถูกต้องก็ได้ ที่มา MacRumors Apple อัปเดตข้อมูลหากขั้วต่อ iPhone เปียกน้ำจนชาร์จไม่ได้ ห้ามนำไปแช่ในข้าวสาร ถึงแม้ iPhone รุ่นใหม่ๆ จะสามารถกันน้ำได้พอสมควรก็ตาม แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเกิดความเสียหายจากน้ำได้เลย วิธีหนึ่งที่ถูกส่งต่อกันมานาน หาก iPhone เปียกน้ำก็คือนำไปแช่ในข้าวสารเพื่อดูดความชื้นออก อย่างไรก็ตาม Apple ได้อัปเดตข้อมูลในหน้า Support ซึ่งบอกว่าห้ามทำ Apple บอกว่าในกรณีผู้ใช้งานพบคำเตือนตรวจจับของเหลวที่ข้อต่อชาร์จ ทั้ง Lightning หรือ ยู เอส บี ซี ทำให้ไม่สามารถชาร์จได้ เพื่อความปลอดภัยคำแนะนำก็คือหยุดชาร์จ และทำให้อุปกรณ์แห้งก่อน ซึ่งวิธีที่ Apple แนะนำคือ เคาะ คว่ำ ให้ของเหลวออก นำไปไว้ที่อากาศถ่ายเทประมาณ สามสิบ นาที ถ้ายังพบคำเตือนก็ให้ทำซ้ำ โดยอาจทิ้งไว้ระดับข้ามคืนหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าทำทั้งหมดนี้แล้วยังไม่หายควรติดต่อ Apple Support เพื่อรับคำแนะนำต่อไป สิ่งที่ Apple ระบุไว้ว่าห้ามทำได้แก่ทำให้แห้งด้วยความร้อนภายนอก หรือฉีดลมใส่ ใส่สำลีพันก้าน หรือผ้าขนหนูแหย่ในขั้วต่อและนำ iPhone ไปแช่ถุงข้าวสาร ซึ่งวิธีหลังนี้ Apple บอกว่าเศษข้าวขนาดเล็กอาจสร้างความเสียหายให้กับโทรศัพท์ได้ ที่มาใน ทู ไฟว์ Mac เผยอัตราการคืน Apple Vision Pro สูงกว่าค่าเฉลี่ยสินค้าอื่น Apple เล็กน้อย แต่ไม่ต้องกังวล ก่อนหน้านี้เราได้เห็นข่าวคนที่ซื้อ Headset Apple Vision Pro ตั้งแต่วันแรกจำนวนหนึ่งนำสินค้ามาขอคืนเงินตามกฎคืนสินค้าได้ภายใน สิบสี่ วัน แต่คำถามคือ แล้วจำนวนที่นำมาคืนนั้นเยอะแค่ไหน ฝั่ง Apple ย่อมไม่เปิดเผยข้อมูลตัวเลขนี้อยู่แล้ว จึงต้องหาคำตอบจากช่องทางอื่น ซึ่งมาร์ค กอร์แมนแห่ง Bloomberg ไปรวบรวมมาแล้ว โดยใช้ทั้งข้อมูลจากร้าน Apple Store ในอเมริกาหลายสาขา พบว่าอัตราคืนเครื่องนั้นอยู่ระหว่างตามค่าเฉลี่ยถึงสูงกว่าค่าเฉลี่ย average to above average เมื่อเทียบกับสินค้า Apple ตัวอื่นที่เริ่มขายช่วงแรก Apple Store บางสาขามีคนนำเครื่องมาคืนวันละ ศูนย์ถึงหนึ่ง เครื่อง สาขาเล็กอาจไม่มีเลย แต่สาขาใหญ่ก็อาจสูงถึง แปด เครื่องในวันเดียว กอร์แมนบอกว่าตัวเลขนี้ไม่สะท้อนว่าการคืนเครื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับ Apple เขายังสัมภาษณ์ผู้ซื้อ Vision Pro จำนวนหนึ่ง ทั้งคนที่คืนเครื่องไปแล้ว และคนที่ใช้งานต่อไป พบว่าปัญหาที่หลายคนพบคล้ายกันคือ เฮดเซ็ตหนักสำหรับการใช้งานต่อเนื่อง แอปยังมีน้อย การนำมาใช้งานต่อจอเสมือน Mac ไม่ได้สะดวกขนาดนั้น และจอสว่างเกินไปทำให้สายตาล้าได้ บางคนบอกว่าเขาเข้าใจดีว่าสินค้า Apple รุ่นแรกมักจะไม่สมบูรณ์เป็นเรื่องปกติ iPhone รุ่นแรกก็ต่อ สามจี ไม่ได้ iPad ทำ Multitask ไม่ได้ Apple Watch กันน้ำระดับเพียง ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด แต่ Vision Pro ดูมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงอีกมากกว่าปกติ อย่างไรก็ตาม ภาพรวมนั้นทุกคนประทับใจกับเทคโนโลยีใน Vision Pro เพียงแต่มองว่ายังไม่ถึงเวลา สุดท้ายกอร์แมนอ้างแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องบอกว่าสำหรับคนที่รอ Vision Pro Generation สอง นั้น ก็คงต้องรอนานหน่อย เพราะอย่างน้อย สิบแปด เดือน Apple จึงจะมีรุ่นใหม่ออกมา ที่มา Bloomberg ตอกย้ำกันอีกกับภาพหลุดชิ้นส่วนกล้องหลัง iPhone 16 พบกลับมาเรียงแนวตั้ง เพื่อรองรับการถ่าย สามดี ข้อมูลที่เผยแพร่จากบัญชี X ของนักปล่อยภาพหลุดมาจินบูระบุว่า เป็นภาพชิ้นส่วนกล้องหลัง iPhone 16 รุ่นที่ไม่ใช่ Pro iPhone 16 และ iPhone 16 Plus ซึ่งมีข้อสังเกตสำคัญคือกล้องหลังสองตัวกลับมาเรียงกันในแนวตั้ง เดิมที iPhone รุ่นไม่ใช่ Pro จะมีกล้องหลัง สอง ตัว จะเรียงกล้องในแนวตั้ง ซึ่งใช้มาตั้งแต่ iPhone X จนถึง iPhone 12 แล้วเปลี่ยนไปใช้ดีไซน์แนวทะแยงใน iPhone 13 จนถึงรุ่นล่าสุด iPhone 15 คาดว่าสาเหตุที่ iPhone 16 กลับมาเรียงกล้องในแนวตั้ง เพื่อให้รองรับการถ่ายภาพแบบ สาม ดี ซึ่งรองรับการใช้งานใน Headset Vision Pro ที่ปัจจุบันใช้ได้เฉพาะใน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max เท่านั้น ที่มา Phone Arena ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ